เอามือวางไว้ที่อก เอามือวางไว้ที่
น่ารัก น่ารักจริง
ๆ น่ารักยังคะ
น่ารักแล้ว
ตอนนี้เราเรียนหน่วยอะไรเอ่ย
หน่วยดินทราย
หน่วยหินดินทราย วันนี้คุณครูจะพาทดลองการกรองน้ำ มีใครอยากทำไหมคะ อยากทำเป็นกลุ่มไหมเอ่ย อยากทำเป็นกลุ่ม อันนี้อะไรคะ หิน
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้อะไรคะ ทราย แล้วอันนี้ล่ะคะ ก้อนหินกรวด
ก้อนหินกรวด
คุณครูจะพาทดลองโดยขั้นตอนแรก
ฟัง ฟัง โอนฟังก่อนลูก
เดี๋ยวทำตามไม่ถูก
ฟังคุณครูก่อน
ใส่อะไรเอ่ย ใส่สำลี ใส่สำลีลงไปก่อน
ดูขั้นตอนนะ เวลาคุณครูให้มาทำเองแล้วทำไม่ถูกขั้นตอนนะคะ
ใส่สำลีไป
อ่ะ ดู ดู มัวแต่หยอกกัน ดูสิคะ ช่วยกันนับ
กี่ก้อนคะ สี่ก้อน ต่อไปใส่ดินทราย
มีสามไหมคะ มีสามเหรอ
คุณครูจะขออนุญาต
นับด้วย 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 เด็กๆ นับด้วย
อ่ะ นับ
นับ ช่วยกันนับ ยัง ยัง
ไม่เทเลย
สอง นับสิคะ ให้คุณครูเทก่อน สาม สามช้อนนะ จำไว้นะ สำลีกี่ก้อนนะ ห้า ดินทราย สาม ต่อไปเหลืออะไร
เป็น
หิน หินละเอียดหน่อยนะ หินคลุก หินคลุก
กี่ช้อนดีคะ
นับ นับ หนึ่ง เดี๋ยว สอง อย่าเพิ่งนับ ยังไม่ได้เท สาม สี่ ห้า เอาหินนี้ใส่เท่ากับอะไร เดี๋ยว ฟังก่อน ใส่เท่ากับอะไรหินคลุกเนี่ย ห้า สำลีใส่ไปห้าก้อน หินคลุกใส่ไปห้าช้อน เท่ากันไหมคะ ต่อไปเป็น
ต่อไปใส่อะไรคะ หินก้อนใหญ่
นับหนึ่ง เด็กๆนับตัวช่วยคุณครูด้วย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนับ สามและสี่ ห้า เก่งมากเลย หกก้อนนะ จะใส่ได้พอดี
พอเสร็จแล้ว
แล้วก็ แล้วทำอะไรอีกดู
พอเสร็จแล้วใส่อะไรคะ ใส่น้ำ
น้ำที่มันสกปรกสกปรก
น้ำที่มีความสกปรก
ดู
เราเทแรงได้ไหมคะ ไม่ได้ต้อง
ใส่ให้เต็มไหม ดูซิใส่เต็มไหมต้องค่อยๆเทอย่าให้ขมวดคุณครูขมวดละ เทอีกนิดนึง
ขมวด
ก้นขมวด ใส่ให้ได้น้ำสักครึ่งหนึ่ง
พอยังคะ
สังเกต
ยัง
ให้เด็กๆนับก็ได้เนาะหรือกะแค่ครึ่งหนึ่ง
เราต้องทำยังไงอีกคะ
ต้องเทน้ำอีก
เราก็จะเทน้ำนี้ไปกรองอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันได้ใสกว่าเดิม เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้ทดลอง
เดี๋ยวคุณครูคะเด็กถามว่า ดื่มได้ไหมคะ มีคำถาม
เด็กๆดื่มได้ไหมคะ
ได้ ครับ
มันสะอาดพอที่เราจะดื่มได้ไหมคะ
ไม่ได้
ยังดื่มไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อโรค น้ำมีเชื้อโรคไหมคะ มีเชื้อโรคไหมคะ
มี
มี
เราต้องส่งหา
อ่ะ
ต้องทำยังไงถึงจะดื่มได้
ต้องทำยังไง
ต้องใส่อะไร
ต้องเอากรองฆ่าเชื้อโรคอะเด็กๆมองไปที่เครื่องกรองน้ำของเรา
โรงเรียนเราก็มีเครื่องกรองน้ำด้วย
กรองน้ำของเรามีกี่แท่งคะ
สอง
นับข้างล่าง อ่ะมองมาอันนี้อันที่หนึ่ง สอง สาม ขั้นตอนแรกของน้ำเราก็จะเข้ามาที่เครื่องนี้ก่อน แล้วก็ไหล
ต้องวนด้วย
มีการกรองน้ำเหมือนของเราเลย มีกระบวนการกรองน้ำพอกรองเสร็จแล้วในแท่งนี้ มันก็จะไหลมาตรงนี้เป็นน้ำที่สะอาดฆ่าเชื้อโรคแล้ว เราก็เปิดมาใส่ในถังดื่มได้ ดื่มได้ยังคะ
ได้
สะอาดยังเอ่ยสะอาดแล้วแล้วที่เราทดลองสะอาดยังคะ
ยัง
ยังไม่สะอาด
แล้วน้ำประปาเด็กๆดื่มได้ไหมคะ
ไม่ได้
ยังไม่ได้น้ำประปาเขาใส่คลอรีนนะมีกลิ่นฆ่าเชื้อทำไมเขาใส่คลอรีนเพราะว่าเขาจะเอาคลอรีนนั้นไปฆ่าเชื้อโรคก่อนฆ่าเชื้อโรคนี่น้ำประปาเราฆ่าเชื้อโรคแล้วนะคะแล้วถึงจะมาผ่านตัวกรองนี้นะคะ นี่ ค่ะน้ำประปาฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วก็เอามาผ่านการกรองอีกรอบนึงนะเพื่อความสะอาดให้เราให้เด็กๆดื่มได้นะคะโอเคไหมคะเด็กๆเห็นน้ำประปาข้างนอกดื่มได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องดื่มน้ำกรองหรือน้ำขวดที่เขาขาย